เป็นอย่างนี้แล้วก็อ
เกิดมาพร้อมกับเสียงระเบิดเลยนะ
ยู่มาก็ปึ๊บมาเขา6 ขวบ
ค่ะ
พ่อก็ดูแล้วว่ามันคงไม่ได้เรื่องก็เอาไปฝากวัด
อ๋อไปอยู่วัด
ลูกของป้าเนี่ยเป็นพระอยู่
ค่ะ
จับโยนเข้ากุฏิไปเลยก็อยู่แล้วก็พี่ก็เรียนป.1 ป.2 โรงเรียนวัดตรงพีน้อย ก็ไปเรียนเสร็จก็ผมนั่นก็เข้าอำเภอบางบ่อเรียนม.1 ม.2 ม.3 4 5มาแล้วก็ย้ายมาอยู่ของด่านก็ใกล้ๆกันหมดของด่านเสร็จกลับไปบางบ่อบางบ่อเสร็จ ไปจังหวัดสมุทรปราการเพราะว่าโรงเรียนที่เรียนอยู่ไม่รับรองวิทยาฐานะจากกระทรวงสาธารณสุขไม่ต้องไปสอบที่อำเภอบางพลีคือวัดหลวงพ่อโตฮะ
ค่ะ
ก็ผู้ที่สอนอะไรก็คือท่านสวสุโขวิทิโชติเลือกตั้งมานั่นแหละเป็นอาจารย์สอนขึ้นมาก็ลงมาดูโลกมันกลมก็มาเจอท่านในสภาดูสิ
ค่ะ อืม
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยแล้ว มันไม่มาอยู่แล้วที่วันเนี่ยขอย้อนนิดนึงว่า แล้วเราไม่ได้สนใจว่าจะเป็น
อืม
แล้วมีคนไปบอกเฮ้ยกรุงลงสสที่บางพีบางบ่อเสาธงสมุทรปราการ โทษนะมึงเอาอะไรมาพูดเนี่ย มันเป็นไปได้ไงมันเป็นไปไม่ได้ พูดนี้เพราะเขารู้อยู่ว่าชาติตระกูลของนักการเมืองเก่าๆเนี่ยมีอยู่เยอะ
เรียกว่าพื้นที่นั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่
อันตราย
อันตรายใช่ไหมเป็นพื้นที่เรียกว่าถ้าใครชนะการเลือกตั้งมาได้เนี่ยก็ต้องถือว่าเรียกว่ามีดีในตัวแหละนะคะค่ะแต่ก็ผ่านพ้นมาได้
ครับ ครับ แต่อยู่ได้ประมาณ6
นะคะ
เดือนก็โดนร้องเรียนว่าซื้อเสียง
กกต.แจกใบเหลืองให้
ยังไม่ได้แจกพี่อยู่กำลังจะแถลงการว่านายนาทีสุทินเผือกนายจิรพันธ์2 คนเนี่ย
ค่ะ
คาดว่าจะต้องโดนใบเหลือง ตอนนี้เราก็หาหลักฐานไป ไอ้คนที่เป็นพยานก็มีอยู่2 คนไอ้พรรคฝ่ายตรงข้ามมันไปบอกเราว่าใครเขารู้ๆกันอยู่เขาก็ไปร้องเรียนว่าแจกเงิน ตอนนี้ เราก็บอกว่าไอ้คนที่ร้องเรียนก็จบป.6 อ้าวศาลท่านก็บอกว่าไหนคุณต้องเขียนในการร้องเรียนถึงถึงข้าราชการถึงศาลเนี่ยกกตเนี่ยเรียนเรื่องอ้างถึงนี่คุณเขียนนี่ทำคุณเขียนยังไง เขียนไม่ได้ เซ็นชื่อยังไงเซ็นไม่ได้เขาซื้อเสียงเขาใช้บัตรอะไรบัตรแบงค์อะไรแบงค์500 <coughs> พอไปแจ้งโทษฮะไปแจ้งกกตเป็นแบงค์ผักเป็นแบงค์100
ค่ะ
3 ใบ 5 ใบ มันก็ไม่ได้แล้วบอกแล้วใครเขียนให้คุณในคำร้องที่กกต ให้เจ้าหน้าที่กกตที่จังหวัดเขียนให้
อ๋อ
เราก็เลยเอาใบเนี่ยคุณยืนยันเอายืนยันเขาเอาไปให้กกตจังหวัดบอกคุณเขียนร้องเรียนแทนในนี่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เบอร์นี้ใช่ไหม กกตบอกผมไม่รู้เรื่องเอาท่านรู้เรื่องไหมเอาไม่รู้เรื่องท่านลงชื่อบอกกกตไม่เขียนให้ปุ๊บ ก็ไปให้ศาลท่านศาลก็ท่านไม่วินิจฉัย
ค่ะ
ให้ยกคำร้อง เป็นผู้บริสุทธิ์เมื่อวันที่29 51รอด
ก็เลยรอดไป <laughs> ค่ะ
ครับ
คือตอนแรกมีข่าวว่าเขาจะให้ใบเหลือง
ครับ
นั่นไหมคะ
โธ่ คุณสุภรัตน์ครับผมพี่เนี่ยไม่ได้อยากจะอะไรเลยจะมาให้ใบเหลืองไปซื้อเสียงนั่นมันคนบ้า พวกซื้อเสียงนี่มันไม่ใช่คนดีนะ
อืมค่ะ
พี่น้องประชาชนเนี่ยอำเภอบางพลีหัวเสาธงเนี่ย ให้คะแนนพี่เนี่ยทุกคะแนนบริสุทธิ์ท่านแต่ชาวบ้านบอกว่าไงรู้ป่ะอยากให้เลือกใหม่
เพราะว่า
เขาอยากจะสอนสั่งสอนไอ้พวกที่มันจิตใจไม่สะอาด บอกว่าตอนนี้เอาให้ขาดลอยหายให้หายไปเลย
ตอนนี้ว่าประชาชนเนี่ยดิฉันเชื่อว่าทั้งประเทศเนี่ยเขารอว่า เมื่อไหร่จะมีเลือกตั้งใหม่ใช่ไหมจะได้ลงคะแนนกันให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยได้เห็นกันจ่าๆเลยว่าเนี่ยเป็นเสียงประชาชนจริงๆ
ใช่ ใช่ยังก็อีกคงไม่นานครับมันต้องถึงวันถ้าไม่วันนี้ก็อีก4 ปีครบ4 ปีแต่ว่า ก็คิดว่า ทางฝ่ายรัฐบาลก็ดีพรรคร่วมรัฐบาลก็ดี คงยังไม่พร้อมฮะยังไม่พร้อมที่จะให้เลือกตั้งก็ยื้อกันไปก่อน
ค่ะ
แต่ตอนนี้มาตรา266 265 266เนี่ยที่บอกว่าห้ามสสสวที่มายุ่งเกี่ยวกับราชการการเมืองท้องถิ่น หรือว่าส่วนราชการท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยมันอึดอัดเวลานี้สสคล้ายๆว่า
ค่ะ
เป็นพยัคฆ์ แต่ไม่มีปีกเป็นยักษ์ไม่มีกระบอง
อืม ค่ะ
ที่จะไป เป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนได้
เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าไปติดต่อราชการนู้นตรงนู้นตรงนี้ก็จะหาว่าแทรกแซง
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ก็เลยขอแก้เนี้ยไอ้ก็เซ็นไป
ค่ะ
อยากจะขอแก้อันนี้อันเดียวเพื่อให้ไม่ได้ไปหวัง ที่จะมาเป็นรัฐมนตรีช่วยหรือว่า เลขารัฐมนตรีอะไรไม่ได้หวังขอให้ได้ทำงานสะดวก
ค่ะ ค่ะ อืม
เราเห็นว่าตรงนี้ถนนนี้มันไม่ดีจริงๆบางนาตราดเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นหลุมเป็นบ่อจริงๆแล้วก็ร้องเรียนไปที่จังหวัด
ค่ะ
ก็ถึงกรมทางหลวงจะได้ทำงานสะดวก
อืม
แค่นั้นเองไม่ได้อะไรบ่อนี้มันเป็นที่ ยุงลายเยอะเพราะปลูกมาเพราะยุงลายต้องมาทำอะไรให้แนะนำให้จังหวัดให้อบตกำนันผู้ใหญ่บ้านมาดูมีส่วนรู้เขาก็ทำนะตอนนี้เราทำไม่ได้
ค่ะ อืม
ถามว่าเอ๊ะคุณมีทำประถมแล้วคุณมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเปล่า ไม่เลยก็เป็นอย่างนี้อย่างที่เล่าว่าพยัคฆ์ไม่ติดปีกยักษ์ไม่มีกระบอง
ค่ะทีนี้หลังจากที่ IS ได้มาเป็นผู้แทนของพี่น้องสมุทรปราการเขต2แล้วเนี่ยนะคะแล้วก็ได้มาร่วมต่อสู้ทางการเมืองขึ้นเวทีเสื้อแดงนะคะ
ครับ
ได้รับผลกระทบยังไงบ้างไหมคะ
ไม่ได้รับผลกระทบเลยครับเพราะว่า IS เนี่ยขึ้นไปพูดเนี่ยเป็นกลาง ไอ้พูดว่างี้บอกว่า ประเทศชาติจะสงบสุขได้ ถ้าเผื่อผู้ใหญ่ของบ้านเมืองทุกท่านที่พรรคเคารพกติกา ของประชาธิปไตย
ค่ะ
คืออยู่ในความถูกต้อง ผมแพ้ คุณสุภรัตน์ผมก็แพ้ผมไม่ร้องเรียน
ค่ะ
ไม่อะไรทุกอย่างมันก็ เรียบร้อยหมดไม่ใช่แพ้ชนะมาต้องสุพนัทเรื่องนู้นอย่างนี้
อืม
มันก็เสียเวลาไปเรื่อยสงสารกกต.บางที ไอ้ความจริงมั่งไม่ความจริงมั่งก็ต้องเลือกตั้งใหม่เสียงงบประมาณอีกแล้ว
ค่ะ
เสียอีกแล้วเสียอีกแล้วไม่หยุดหย่อนทุกวันนี้ยังร้องเรียนกันอยู่ไม่จบสิ้นน่ะ
อืม
เป็นเลือกตั้งมา2 ปีแล้วจะ2 ปีอยู่แล้วยังร้องเรียนกันอยู่เลย
ค่ะ
เขาไม่คิดถึงงบประมาณของภาษีประชาชนทั้งนั้นนะที่ทำแทนที่เอาภาษีเหล่านี้ไป ทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เป็นถนนหนทางไฟฟ้าคลองประปาให้มันดี
ค่ะ
แต่ก็ยังร้องเรียนกันอยู่
อืม
นี่คือจิตใต้สำนึกของคนที่ ไม่มีความเป็นลูกผู้ชายถ้าเป็นนักการเมืองผู้ชาย สอง ถ้าเผื่อว่าเป็นสุภาพสตรีก็โดนจากพรรคต่างๆเนี่ยร้องเรียนมาสอนเสี่ยมสอนให้ทะเลาะกันกับฝ่ายตรงข้ามซึ่งมันไม่ใช่ น่าอายที่สุดอย่างอเมริกานี่ผมอายอเมริกามาก โอบามา ได้ที่หนึ่งพรรคตรงข้ามกับ ฮิลลารีคลินตัน เสร็จต้องเอาฮิลลารีคลินตันมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ มันช่วยทำให้ประเทศเขาเจริญไปข้างหน้า เห็นไหมเขาทะเลาะกันเองก็ทะเลาะ
ค่ะก็คือยึดหลักกติกาประชาธิปไตยนะคะแต่ว่าที่ผ่านมาบ้านเรามันมีปัญหานี่ทาง
นี่
RS มองว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงเนี่ยตั้งแต่ยึดอำนาจมา19 กันยานี่จะครบ3 ปีแล้วนะคะความเสียหายที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไร
ความโลภ ความโลภ ความโลภความหลงในอำนาจ ที่กลัวจะสูญเสียไป จิตใต้สำนึกของผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี้ ไม่สละกิเลสตัณหา นี่เป็นเรื่องที่ธรรมชาติของ องค์พระศาสดาได้ตรัสไว้โลภโกรธหลงตัณหาราคะกิเลสนี่ต้องตัดออกจากตัวไป จิตใจถึงจะบริสุทธิ์ แล้วเราอย่างไรเนี่ย พอเป็นอีกให้เป็นก็เป็นไม่ให้เป็นก็ไม่เป็นไม่ได้ยึดติดอะไร
ค่ะ
ก็จะไปยึดติดอะไรก็เดี๋ยวเขาตายจากกันหมดแล้ว
ค่ะ
ชีวิตคนอย่างอดีตหัวหน้าท่านนายกทักษิณเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขากลัวอะไรท่านนักหนากัน กลัวอะไรทักษิณนะผมไม่เข้าใจ
แค่โทรศัพท์เข้ามาแค่มีคนสัมภาษณ์
ไม่ใช่อะแค่ว่าพรุ่งนี้ทักษิณจะพูดอยู่นะเป็นเรื่องเหมือนกับคนจะเอาระเบิดมาโยนประเทศไทย
เป็นเรื่องใหญ่โตแล้วนะค่ะ
ผมไม่เข้าใจว่า ผู้นำในประเทศเรานี้เนี่ยมีมันสมองดีๆทั้งนั้นเนี่ย หรือว่านักวิชาการต่างๆครูบาอาจารย์ต่างๆนี่ เขากลัวอะไรทักษิณครับ
ถ้าเอ๊ะรู้สึกยังไงที่มีคนออกมาต่อต้านคุณทักษิณเยอะๆเนี่ยทั้งนักวิชาการทั้งสื่อทั้งใครต่อใคร
อิจฉาครับ เขาอิจฉาครับ
อิจฉาเหรอคะ
อิจฉาผมพี่มองประเด็นไปอย่างเดียวเลยอิจฉาริษยา
ค่ะไม่มีเรื่องอื่นเลยมันต้องอิจฉาแน่นอน
ไม่มีเรื่องอื่นอิจฉาริษยา คุณสุภรัตน์ประเทศไทยเราเนี่ยอยู่มา76 ปีประชาธิปไตย อยู่ๆมานายกรัฐมนตรีคนนี้ ได้เป็นผู้นำอาเซียน
ค่ะ
ซึ่งจีนก็ดีญี่ปุ่นก็ดีมาเลเซียก็ดีสิงคโปร์ก็ดี มันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
แต่ทำไมเขายอมทักษิณ เพราะอะไรเพราะความสามารถส่วนตัวเพราะมันสมองเพราะความที่อยากจะเห็นประเทศชาตินำประเทศชาติอยู่ข้างหน้าตอนนี้พอเกิดเหตุแบบนี้ครับไม่มีข้อหาใดครับที่จะรุนแรงเท่ากับไม่เคารพสถาบัน
ค่ะ
พระมหากษัตริย์และราชวงศ์ทุกพระองค์ ข้อหานี้รุนแรงถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยต้องตัดหัวถึง7 ชั่วโคตร ผมไม่เข้าใจครับผมคุยกับท่านอดีตนายกทักษิณผมก็คุย มันเป็นไปไม่ได้ครับ ทำไมคุณไม่จิตใจคุณทำไมถึงไม่ให้ความยุติธรรม เพื่ออะไรเพราะอะไรไม่ใหญ่เขาทำอะไรก็บอกมาทักษิณคุณหยุดแล้วอย่าเป็นเลยเพราะว่าคุณลงสมัครก็ชนะหยุดแล้วผมขอร้องให้คนอื่นเข้ามาทำแทนทำไมเราไม่ปองดองกันแบบนี้
อืม
ทำไมจะต้อง
ค่ะ
อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องอย่างนี้อย่างนี้ ผมไม่เข้าใจอย่างนี้คนที่ไปขึ้นเสื้อแดงนี่ก็พูดให้ประชาชนเข้าใจแค่นั้นว่าความว่าประชาธิปไตยนี่คือสิทธิ์ของประชาชนจริงๆนะครับไม่มีใครที่อยู่เหนือกฎหมายได้แม้กระทั่งอดีตท่านนายกทักษิณแต่ต้องให้ความเป็นธรรมท่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วเอสมองยังไงว่าเนี่ย คนที่มาคุมสื่อของรัฐก็พยายามที่จะปกปิดพยายามที่จะไม่ให้คนแสดงความคิดเห็นนะคะออกสื่อปกติอะไรธรรมดาก็ไม่ได้ยิ่งออกสื่อของรัฐนี่ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย
เนี่ยกิเลสเนี่ย